พรุ่งนี้บางทีอาจจะบิณฑบาตแต่เช้า แต่พ่ออาตมาที่อาจจะไปบางทีจะไปกราบท่านจันลีกินที่นี่แค่ ข้างหน้านี้ธุดงค์ อาจจะประมาณ7 โมงก็ได้7 โมงเช้า ไปกราบท่านจันลี เดี๋ยวน้ำผึ้งไปให้ท่านด้วย ผึ้งถวายท่านด้วย ขึ้นลงไปส่งอาหารก่อนกลับมา นี่ต้อง <coughs> มาทางปักพาดก็มีนี่ นั่งทับเส้น ทับเส้นถ้านั่งไม่ถูกก็ทับเส้นพลิกไปพลิกมา แก่ตัวมามันบอกยี่ห้อ ไม่ได้คิดกันนะ ใครจะไปคิดอาตมาก็ไม่คิดเหมือนกัน เวลามันแก่มันก็ยังลืมตัวว่าเจ้าของไม่แก่ไปด้วยซ้ำไป ความสำนึกว่าตัวเองแก่นี่น้อยที่สุดเลย สวดก็สวดแต่ว่ากันไปเรามีความแก่เป็นธรรมดานั่น ก็ท่านบอก จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เนี่ย ใครล่วงในโลกนี้มียาขนาดไหน ในโลกนี้เขาเรียนจบมาจากไหนวิชาหมอพอจะไม่กินไม่ให้แก่ มีตั้งแต่ชะลอไม่ให้แก่ช้าแก่ช้าชะลอ มันเป็นยาเฉยๆที่จริงเรามีศีลมีธรรมนี่ มันไม่มีอะไรจะยิ่งกว่านี้อีก ศีลธรรมนี่เป็นของไม่เฒ่าไม่แก่ไม่มี แต่ไม่อยากได้ ไม่ว่าท่านมาเราหรอกไม่อยากได้อันนั้นมันไม่แก่ธรรมชาตินั้นไม่มี ถ้ามีธรรมในใจแล้วไม่แก่ ใจ ธรรมชาตินั้นไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายกัน แต่เราไม่อยากได้กัน แต่อยากได้แต่ของอย่างนี้ยังปรารถนา หากันอีกกลัวจะไม่หนีกลัวจะหนีจากแยกจากกันก็ยัง กลัวจะไม่เห็นสามีภรรยามาทำบุญด้วยก็ไม่ดีใจจิตมันผูก มีความผูกมัดความผูกมัดจะเป็นเรื่องของวัฏฏะ บกกันไปวนกันมา แล้วก็ถ้าทำดีก็ ขึ้นสูงถ้าทำไม่ดีก็ลงต่ำดีไม่ดีก็ไม่เจอกัน คนหนึ่งทำดีเหนือกว่าก็ไม่เจอถึงยังไงก็ไม่เจอถึงจะปรารถนาแค่อะไรก็ไม่เจอเพราะใจไม่ยอมรับ ไป สามีเป็นคนแน่นอนในศีลในธรรมแต่ฝ่ายภรรยากลับ ไม่ยินดี สามีทำสิ่งที่ดีงามก็ไม่ชอบอันนั้นถึงจะปรารถนาก็ ภรรยาก็ตกต่ำอยู่ดี มีอาภัพอยู่ดีเพราะธรรมชาติจิตนั้นมันต่างกัน มันหมายถึงจิตนั้นที่จะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็หมายถึงจิตอย่างนี้ นี่ว่าให้สำนึกเบื้องต้นให้ใจมันสลด ถึงว่า ปัจเจเวกขณะหมายถึงว่าพิจารณาอันนี้เนืองๆพิจารณาทุกวันเรามีความแก่เป็นธรรมดา แต่ล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานะมันก็บอกมันไม่คิด อ้าวอาตมาก็ไม่คิดไม่ได้คำหนึ่งยิ่งคิดวัยหนุ่มๆไม่คำหนึ่งเลย ใจนี่มันไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่ ท่านจึงดูขันนี่เป็นเครื่องประกอบ ท่านจึงเอาขันนี่เป็นมรรค ให้พิจารณาลงตรงนี้ มันแก่จริงๆจิตมันยังไม่ยอมรับเมื่อไม่ยอมรับก็ฝืนความจริงก็เป็นทุกข์ ไม่อยากให้แก่ก็เป็นทุกข์ นั่นปรารถนาตัวเอง ไม่อยากให้แก่นั่น แล้วเมื่อมันแก่แล้วไม่พอใจ เห็นหนังเหี่ยวหนังแห้งเข้าไปก็ไม่พอใจ นั่นอำนาจกิเลส แต่ธรรมไม่ใช่เป็นธรรมชาติความจริงยอมรับ จึงมีความสุขเหนือกว่าเพราะเราแก่เป็นอย่างนี้แหละใครจะไปตำหนิใครจะไม่ชอบไม่รัก ก็ธรรมชาตินี้ไม่เห็นได้เกี่ยวโยงกับเรื่อง ของจิตใจอะไรเป็นธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านบอก เรามีความเจ็บไข้ไม่เจ็บไข้มาแล้วก็ไม่อยากให้เป็นดิ้นรนก็เป็นทุกข์เป็นอำนาจกิเลสทั้งนั้นครองหัวใจสัตว์โลก พอมาสัตว์โลกประโมทขึ้นชื่อว่ามีวิญญาณแล้วตั้งแต่สัตว์ถึงมนุษย์ครองหมดเลยครอบ กิเลสครอบลงไปเลยมืด นี่แหละความมืด มีกรรมเป็นของของตนก็ไม่เชื่อ อันนี้ก็มีดีหรือชั่วเราทำนี่พากันทำดีหรือชั่วดีผลก็ต้องดี ชั่วผลก็ต้องชั่วก็ปีนเกลียวตัวเองทำชั่วเมื่อผลชั่วเข้าไปเกี่ยวข้องก็ปีนเกลียวออกไม่ยอมรับนี่แหละกิเลสไม่ยอมรับความจริง กิเลสจึงพาให้สัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดและเป็นทุกข์แต่ร้องห่มร้องไห้ในวัฏสงสารไม่ว่ามนุษย์และสัตว์เป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ ท่านจึงเพึงให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปมีอยู่กับพวกเราทุกๆคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย ทำไมถึงลืมตัวล่ะ ลืมหมดเป็นพระก็ลืมเป็นโยมก็ลืม ถ้าใจไม่เป็นธรรมแล้วลืมทั้งนั้นแหละ แม้แต่ความดีก็ไม่อยากทำมีแต่อยากเล่นอยากเพลินล่าเริงบันเทิง จนเลยเถิดเลยแดนลืมเฒ่าลืมแก่แต่ความเฒ่าความแก่ไม่ได้เกี่ยวกับความล่าเริงบันเทิงอะไรตามเป็นเหมือนเงาตามตัว นั่นแหละ คนไม่มีธรรมจึงประมาท คนประมาทก็คือคนตายนั่นเองถึงกาลเวลาแล้วใจเอาจริงๆแล้วไม่มีที่พึ่ง จริงอย่างนั้นท่านจึงว่าบางทีก็หาต้นไม้เป็นที่พึ่งบ้างหาเจดีย์เป็นที่พึ่งอารามมรุขมาเนี่ยท่านบอกอารามบ้างว่าเป็นที่พึ่ง นั่นอันนั้นไม่ใช่ที่พึ่งนอกเฉยๆท่านจึงบอกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะพวกเรา ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความจริงจังด้วยความจริงจากใจตัวเองจริง แต่อย่าทำพอเป็นพิธีอย่างที่พูดแล้วมันเข้ากันไม่ได้กับศาสนานี้ เพราะศาสนานี้เป็นของจริงของจังทำอะไรต้องจริงต้องจัง คนจริงคนจังถ้าหาสมบัติก็เป็นคนจริงคนจังสมบัติก็เป็นของบุคคลคนจริงเท่านั้นคนเลวไหลเลวแหลกคนหล่อแหละมันไม่ได้เลือก แต่ไปหาอะไรก็แล้วแต่ไปหาการดำเนินชีวิตปกครองชีวิตไปหา เห็ดหาอะไรตามป่าตามเขาก็ทำไปพออย่างนั้นอย่างนั้น ไม่มีความสนใจไม่ความจริงจัง ก็ได้อย่างนั้น ท่านทำเป็นของจริง ถ้ากันจำไว้ให้ดีศาสนานี่สอนเป็นสอนจริงทั้งนั้น พูดจริงทำจริงทำอะไรให้จริงจัง อย่าพากันทำเล่นเล่นเดี๋ยวหลอดแหละเกิดมากี่กันกี่กันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ตัวไหนจิตใจเราเป็นเช่นไรมีนิสัยเช่นไรก็รู้ว่าตัวเองรู้ว่าอะไรที่พาให้ตัวเองผิดพลาดก็ต้องแก้จุดที่มันผิดพลาดนั้น ถ้าไม่แก้ก็เหมือนเดิม ไม่แก้กี่กัปกี่กันก็เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นท่านจึงให้แก้ ถ้าไม่แก้ก็ไปไม่ได้ ศีลไม่สะอาดก็ไปไม่ได้ ท่านจึงบอกให้สังรวมระวังสังวรระวังจิตใจของตัวเอง อย่าให้พลาดจากศีลจากธรรม ถึงบอกว่าพากันมารักษาศีลนั่นเองคือรักษาหัวใจเรานั่นเองไม่ออกให้ออกทางกายการกระทำสิ่งที่ไม่ดีและให้ออกทางวาจาพูดในสิ่งที่ไม่ดี ท่านจึงว่าใจเป็นที่ รับทั้งดีทั้งชั่วรวมอยู่ที่จุดนั้นใจจึงเป็นใหญ่ ใจจึงเป็นประธาน การดื่มอาหารก็ใจเป็นผู้รับผิดชอบว่าอิ่มว่าไม่อิ่มก็ใจเป็นผู้รับผิดชอบแต่ธรรมชาตินั้นไม่ดื่มไม่ได้กินอะไรเลย แต่เป็นผู้รับผิดชอบท่านจึงว่าให้ชำระจิตใจความชั่วก็รวมอยู่ที่ใจเศร้าหมองก็รู้ว่าเศร้าหมองก็ให้ชำระให้สะอาดอย่างอื่นไม่มี จะเอาอะไรมาชำระไม่ได้ในโลกนี้เอากิเลสเข้าไปเพิ่มความโลภเข้าไปเพิ่มก็เพิ่มขึ้นไปอีกเอาความรักเข้าไปเพิ่มก็เพิ่มเข้าไปอีก ท่านจึงให้ชำระด้วยศีลด้วยการประพฤติปฏิบัติตั้งใจจริงๆปฏิบัติจริงๆมีหน้าที่กำจัดกิเลสก็คือการปฏิบัติศีลซึ่งว่าอย่างก็หมายถึงชำระกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ไปพฤติผิดในกามนะ อันนี้เราเป็นพรหมจารี มาอยู่ต้องห่างภาคออกจากกัน นี่ศีลพรหมจรรย์แม้จะคิดจะปรุงก็ตามแต่ธรรมชาตินั้นไม่ได้ทำอย่างความคิดความ ปรุงของเรื่องจิตใจไม่ได้ดำเนินไปตามนั้นท่านจึงว่าห่างภาคออกจากกันไปจึงว่าไม่เป็นกรรมอย่างเต็มที่ อันนี้ทั้งคิดด้วยทั้งทำด้วยอันนี้ว่าเป็นเต็มที่ อันนั้นจึงแยกออกไปแค่ศีลห้าถึงจะมีคู่ครองก็ไม่เป็นโทษแต่อย่าไปพฤติ กับภรรยาสามีของคนอื่นนี่มันเป็นโทษท่านจึงบอก นี่พูดถึงเรื่องคุณสมบัติของมนุษย์นั่นเอง ไม่ได้พูดที่ไหนศีลก็คือเรา เรากับศีลก็อันเดียวกันเราศาสนากับศาสนาก็เป็นอันเดียวกัน ถ้าเราปฏิเสธความ ดีไม่มีก็ไปเท่ากับปฏิเสธตัวเองไม่ให้มีมรรคมีผลไม่ให้มีความดีในตัว นั่นจึงท่านจึงห้าม ท่านจึงห้ามในสิ่งที่มันชั่วช้าลามกไม่ให้ทำเมื่อห้ามสิ่งเหล่านี้เราทำได้อย่างนี้ก็เท่ากับสร้างตัวเอง ให้ปราศจากโทษคือมลทินของใจ ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้านี่ บ่งบอก ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมีแต่เรื่องชำระท่านมามรรคคือการชำระ การชำระกิเลส นี่ท่านพูดถึงเรื่องศีลอย่างหยาบ มีพวกเราศีลอย่างหยาบก็ยังไม่ได้ ก็ยังระมัดระวังกันอยู่ต้องตั้งใจจริงๆนะ ผู้ที่จะบำเพ็ญศีลจริงๆให้เป็นมรรคแต่ตัวเองเป็นอุปนิสัยจริงๆต้องตั้งอกตั้งใจจริงๆหลวงพ่อนี่กลัวที่สุด กลัว จะเป็นพิธีกลัวจะเป็นประเพณีของโลกของสงสาร เพราะเราเคยเห็นมามากมายก่ายกองคนเข้าวัดมากๆเป็นจำนวนเท่าไหร่จนมากก็เป็นพิธีกัน พอแค่รู้ทานแต่ได้บุญกันแค่นั้นไม่ซึ้งอะไรเลย จึงไม่มีความซาบซึ้งในเรื่องศาสนา จากนั้นแล้วก็ยังมา พูดง่ายๆอย่างนั้นจากนั้นแล้วก็ยังเป็นอันตรายต่อการบำเพ็ญพจน์ของผู้หวังดี ต่อไปก็พังด้วยกันม้วนเสือด้วยกันเพราะจิตใจยังไม่สูงพอยังไม่แข็งตัวพอ เพราะพอๆกัน พระก็มาจากคนมีกิเลสด้วยกันพอกิเลสกับกิเลสเข้ากันทบเดียวเท่านั้นเองหมด นี่กลัวอย่างนี้ ถึงได้เน้นหนักถึงได้บอกว่าให้ต่างคนต่างระวัง ทั้งรวมตัวเองแต่ละท่านแต่ละคนทั้งเป็นฝ่ายฆราวาสผู้รักษาศีลแปดก็ให้ตั้งอกตั้งใจจริงๆให้ทั้งรวมระวังตัวเองวันหนึ่งกับคืนหนึ่งให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตรวจถึงตัวเองแล้วค่อยกลับบ้าน นะวันนี้เราพูดอะไรเราได้ทำอะไรบ้างไหม ถึงแม้เรา แก่ตัวแล้วเราอยู่เฉยๆแต่เราก็ต้องระวังจิตใจของเราไปแง่ไหนมุมไหน ทั้งรวมหัวใจตัวเองแม้จะคิดจะปรุงก็ไม่ออกไปนอกลู่นอกทางอันนี้เรียกว่าผู้มีศีลผู้สังรวมระวังเพิ่นเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีลคืออินสังรวมอินทรีย์ ตาหูได้ยินอะไรเรื่องอะไรได้ยินเรื่องโลกเรื่องสงสารมันได้ยินกันอยู่ได้พูดกันอยู่ ก็พูดแล้วพูดเล่าไม่มีอะไรพูดอันเดียวเรื่องเดียวอยู่อย่างนั้นไม่จากมีแต่เรื่องดีกับเรื่องชั่วเท่านั้นที่พูดกันอยู่ เกิดมากี่กัปกี่กัลป์ก็มาพูดเรื่องดีเรื่องชั่วไม่เลย ไม่เลิกไม่แล้วไม่เล่ากลับมาวัดก็มาพูดกันเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรยกโทษคนอื่นก็เท่ากับยกโทษตัวเองเพราะคนอื่นก็มีกิเลสเราก็มีกิเลสท่านจึงห้าม พวกเรานี้ถ้า มาตั้งใจรักษาศีลจริงๆอย่างไรก็ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันศีลภายในใจนะไม่ใช่ศีลนอก ศีลนอกหมายถึงอะไรศีลจำได้ ปาณาติบาตอทินนากาเมสุมิสาจาราวิกาลโปนั่นศีลจำได้ ถ้าศีลในใจจริงๆยังไงก็ต้องไม่มองคนอื่นต้องมองหัวใจตัวเอง เมื่อมองหัวใจตัวเองนั้นเป็นศีลเป็นธรรมแล้วจะยกโทษคนอื่นลงคอได้ยังไง มันยกไม่ได้ เพราะมองเห็นตัวเองแล้วคนอื่นก็เช่นเดียวกันจึงเห็นท่านเห็นเราพอมีดูสงสารจะเกินผู้มีศีลมีธรรมไปไม่มี ถ้าศีลธรรมในภายในใจจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนไม่ได้มีความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน มีแต่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรซึ่งกันและกันร่มเย็นเป็นสุขอาศัยเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันการปฏิบัติหน้าที่ศีลธรรมก็เจริญก้าวหน้า และเป็นเส้นเทิดชูซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจด้วย ต่างคนก็ต่างมี ศีลมีข้อทะเลาะบทะลุ ด่างพร้อยไม่มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่เห็นอานิสงส์ของศีลตัวเองอย่างนี้รู้สึกว่าจะล้มลุกคลุกคลานลำบากลำบน จะต้องพยายามอย่างไรอย่าลืมคำว่าพยายาม นี่หลวงพ่อเป็นคนเตือนเป็นคนบอกและน้อมเข้าไปเอาไปคิดไปอ่านดูสิมันผิดตรงไหน มีสอนให้เป็นพวกเราเป็นคน มีความสุขทางด้านจิตใจด้วยศีลด้วยธรรม ทรัพย์สมบัติเราก็หากันมาแล้วพอเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยชั่วกาลเวลาก็จากไปเพียงเท่านั้นอันนั้นไม่ใช่ของเลิศของประเสริฐปัจจัย กินแล้วแก่ตายไปเปล่าๆถ้าขาดศีลธรรมแล้วจะอะไรมีความสุข อยู่ในปัจจุบันนี้ก็รู้ถ้าใจไม่มีความสุขแล้วอะไรจะมีความสุข เพราะใจเท่านั้นหากไม่สังรวม ใจจริงๆแล้วมันจะได้ความสุขอะไร แต่การสังรวมระวังต้องใช้ความอดความทนสู้อดสู้ทนต้องพยายามทุกวันทุกวัน ดูที่พระบางองค์ ทั้งที่ตั้งใจอยู่ป่าอยู่เขายกตัวอย่าง อาตมาเคยอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ขาวท่าน16 พรรษา จิตใจจึงเป็นศีลเป็นธรรมจึงรู้เรื่องศึกษาภาวะ จึงสงบลงไปอันนี้เรามาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งจิตก็เป็นโรคล้วนๆล้วนๆมีแต่โรคล้วนๆล้วนๆต้องระวังนะอย่าพากันมาคุยกันเรื่องโลกเรื่องสงสารแต่พระให้เณรได้ยินได้ฟังจนเกินไปนั้นตาย ตายแน่นอนพระก็ต้องตายเพราะพระก็ยังมีเครื่องเชื่อมโยงอยู่ระหว่างกิเลส กับสิ่งแวดล้อมคือตาหูจมูกลิ้นได้ยินอะไรก็สนใจเพราะสนใจเรื่องกิเลสเพราะใจมีกิเลสใจมีกิเลสต้องสนใจเรื่องกิเลส ถ้าใจมีธรรมต้องสนใจเรื่องธรรม ถึงจะมีกิเลสก็ตามถ้าตั้งอกตั้งใจอยากเป็นบุญเป็นกุศลมีความเชื่อมั่นว่ากิเลสนี้เป็นโทษอันนั้นมันจะอยากลงไป มันจะพยายามแก้ไขตนเองอันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นพอยิงปั๊บทางหูเรื่องโลกก็ติดปั๊บ นี่ไม่คำนึงนะ นี่พากันช่วยระวัง ศาสนากำลัง ไม่ใช่ศาสนากำลังเลียวแหลมพวกเรากำลังเลียวแหลมเป็นอะไรนี้เลียวแหลมห่างจากศีลจากธรรม เพียงแต่จำได้เฉยๆเพียงแต่พูดได้เฉยๆไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจังจึงไม่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในภายในจิตใจของเรา นี่หลวงพ่อเตือน ศีลเริ่มแรก และต่อไปก็ให้ตั้งอกตั้งใจจริงๆให้ช่วยกันพยุงศาสนาคือพยุงหัวใจของเราแต่ละดวงละดวงนี้เอง ไม่ใช่พยุงคนอื่น พยุงหัวใจของเราแต่ละดวงละดวงให้เป็นศีลขึ้นมาในตัวของเรา ให้เป็นธรรมในตัวของเราให้เป็นสติให้เป็นปัญญาในตัวของเรา ใช้ความเพียรพยายามทุกวันทุกวัน วันนี้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเรียกว่า ชิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งศีลอุโบสถอุโบสถศีลผ่านไปแล้วกลับไปบ้านระลึกถึงความดีงามของตนที่มาวัดก็ให้มีความยิ้มในตัวเองบ้างอันนี้กลับไปบ้านก็เป็นธรรมดาธรรมดา อยู่วัดก็เป็นธรรมดาธรรมดาไม่ใช่จิตพวกเราเป็นธรรมดาธรรมดา ธรรมดาแบบประเพณีนั่นแหละจิตจึงไม่ฟื้นตัวขึ้นมา ต้องเอาจริงเอาจังทำอะไรทำให้เป็นประโยชน์จริงๆที่อาตมาได้บอกไปแล้วคือหลวงพ่อได้บอกไปแล้วเอาช่วยพระทำกิจวัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะควรช่วยได้เราต้องดู ต้องมองตาเห็นคิดอ่านสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เราหากว่าคนผู้แก่ก็อย่างหนึ่งอยู่ไปตามธรรมชาติของคนแก่เราต้องรวมระวังหน้าที่ของเราตามคนแก่ มีจังหวะมารักษาศีลมารักษาตัวเองให้เป็นศีล เมื่อเป็นศีลแล้วตัวเองจะมีความสุข จึงจะได้ สมกับพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าสีเลนะสุคติงยันตินั่นแหละศีลสมบูรณ์แล้วจึงจะเป็นสุขอยู่ก็เป็นสุขอยู่วัดก็เป็นสุขกลับไปบ้านก็เป็นสุขโตตายไปก็เป็นสุขโตท่านจึงว่าสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาเมื่อยังมีภพมีชาติจิตมันไม่ห่างเหินไม่เหินห่างจากสิ่งเหล่านี้ยังละไม่ได้ยังถอนไม่ได้ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้มีรูปสมบัติโภคสมบัติก็แสวงหาก็ง่ายแต่ที่นี้เพราะบุญญาธิการท่านว่าปุเพจกตะปุญญาตาบุญที่สั่งสมไว้แล้วด้วยดี คือแต่ก่อนเราไม่ได้สั่งสมเวลานี้เราเกิดมาให้สั่งสมเสีย ถ้ายังไม่มีก็อย่าพากันประมาทให้สั่งสมในปัจจุบันนี้ พยายามพอกพูน ศีลของเราให้มีในหัวใจของเราด้วยความมีสติด้วยความมีปัญญาด้วยความคิดด้วยความรอบคอบ บุญจึงจะเกิดที่เรา นั่นแหละสีเลนะโภคสัมปทาหมายถึงว่ามีโภคสมบัติคืออาศัยบุญมูลนิธิที่เราเก็บกรรมเอาไว้ใส่หัวใจของเราไว้ด้วยความเป็นคนจริงเกิดมาแล้วก็เกิดในตระกูลเป็นคนดีเด่นเป็นคนมีความรู้ความฉลาดเป็นคนจริง อุปนิสัยที่เราสร้างไว้แล้วด้วยดีถ้าเราไม่สร้างยังไงก็เหลวไหลเหลวแหลกเกิดมาอีกก็เป็นคนเหลวไหลเหลวแหลกไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ที่นี่เสเลนะนิพุติงยันติ การเกิดการตายเวียนว่ายในวัฏสงสารมีแต่ภพดีภพดีภพดี จนอิ่มตัวเมื่ออิ่มตัวแล้ว นั่นแหละที่นี่บารมีสมบูรณ์จะว่าบุญสมบูรณ์ก็สมบูรณ์เต็มที่ เมื่อสมบูรณ์เต็มที่ธรรมชาติจิตนั้นจะตาในก็จะเกิดขึ้นมา มองเห็นสิ่งต่างๆแม้โภคสมบัติเต็มบ้านเต็มเมืองผู้หญิงที่จะสวยขนาดไหนจะสวย ผู้ชายจะรูปหล่อขนาดไหนก็หล่อ ถ้าธรรมชาติตาในเกิดโพะขึ้นมา มองเห็นเป็นอสุภะนั่นแหละ จิต ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องปราบเพราะบารมีเต็มที่แล้วพอได้ยินธรรมเทศนาว่า พระนิพพานเท่านั้นเองจิต ติดปุ๊บตั้งเป้าทันทีหมุนตัวเข้าเป็นเกลียวเลยความขยันหมั่นเพียรก็พอสติปัญญาก็พอเพราะบารมีมันพร้อมจึงชำระกิเลสนั่นแหละบารมีสมบูรณ์บุญสมบูรณ์ท่านว่าจึงว่าสีเลนะนิพุติงยันติเนี่ย มีเข้าบรมสุขคือพระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้า เรายังไม่สายเวลานี้พากันคิดกันอ่านให้ดีถึงจะแก่ก็ยังไม่สาย แก่ก็ต้องทำไปทุกวันทุกวันอย่าพากันประมาทอันนี้มาฟังเทศน์ มาฟังโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐจริงๆเป็นผู้รื้อฟื้นสัตว์ขนสัตว์รื้อฟื้นในการแนะนำสั่งสอนสิ่งใดที่ชั่วพระองค์ก็บอกว่าชั่วร้อยทั้งร้อย สิ่งใดที่ดีพระองค์ก็บอกว่าดี นับแต่ดีไม่มีโทษขึ้นไป จนมองเห็นกิเลสอันละเอียด นี้ด้วยญาณเครื่องรู้ อันนั้นด้วยญาณเครื่องรู้ไม่ใช่ด้วยความคิดความด้นความเดาจากความคิดที่เราเรียนมาจำมาจากปัญญาโลกีนั่นว่า ปัญญาโลกีนี้เป็นปัญญาความคิดความด้นความเดาของกิเลสทั้งหมด ท่านว่า นี้ปัญญาโลกีถ้าเป็นปัญญา แสงเกิดจากญาณเครื่องรู้แล้วนั้นเป็นญาประกอบไปด้วยความมีสติด้วยความมีปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็นเครื่องรู้เครื่องเห็นเครื่องชำระอันนี้ถ้าเห็นแล้วมันชำระความชำระนี่ไม่ต้องพูด ทั้งรู้ทั้งเห็นนะมันจะชำระมันจะขยันหมั่นเพียรมันจะสู้อดสู้ทนทั้งกิเลสออกให้ได้ไม่วันใดวันหนึ่ง นี้การแสดง โอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้พวกเราฟังก็พากันน้อมเข้าไปและนำไปปฏิบัติพวกเราก็จะได้มีแต่ความสมหวังโดยทั่วหน้ากันเอาละแค่นี้พอ